วัดกษัตรานะครับ น้ำขึ้นนะครับ นี่นะครับท่าน้ำวัดกษัตรานะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ตะเพียนทองนะครับนี่ครับขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หน้าน้ำหลากนะครับ ก็โป๊ะหน้าวัดนะครับ น้ำท่วมหมดแล้วนะครับ ตรงขาวๆก็จะเป็นในส่วนของกำแพงวัดนะครับ ตรงนี้เป็นศาลานะครับ ก่อนลงโป๊ะนะครับ ตรงที่ยืนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของปูนนะครับ สามารถเดินรถลงบันไดแล้วก็ไปถึงแท่นปูนนี้ก็น้ำท่วมก็ประมาณ2ขั้นนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ปลาตะเพียนทองนะครับ ขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาในพื้นที่วัดแล้วนะครับ เลยกำแพงมาแล้วนะครับ1 ปีนะครับ มีไม่กี่วันนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับ ให้อาหารปลานะครับ แบบฟินๆนะครับ ในส่วนของ วังมัจฉา ปลาตะเพียนทองนะครับ หน้าวัดกษัตรานะครับ วันนี้ถ่ายทำวันที่ 22 กันยายน 2565 นะครับ หน้าน้ำหลากนะครับเห็นไหมครับกำแพงนะครับ น้ำเข้าแล้วนะครับ ก็ในส่วนของวัดกษัตรานะครับ ก็จะมีกั้นนะครับ ในส่วนของ ชั้นในอีกนะครับ ที่จะเข้าในส่วนของโบสถ์นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าน้ำหลากนะครับ เรือนะครับยังลาก ขนส่งสินค้าอยู่นะครับ พวกแร่นะครับ พวกทรายอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นเถ้าแก่ลาวนะครับ แล้วก็มองดูเรือนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของสะพานนะครับ สะพานข้ามมาฝั่ง วัดชัยวนารามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศนะครับ น้ำล้นแล้วนะครับ เข้าประมาณนี้แล้วนะครับ ในส่วนของบ้านเรือนนะครับ ที่อยู่ข้างวัดเข้าหมดแล้วนะครับ นี่นะครับกำแพงวัดนะครับ เข้าหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องมีเรือบังคับนะครับ ตรงนั้นเป็นสะพานนะครับ หน้าหลังนะครับ อุบัติเหตุช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ ในส่วนของ แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัดชัยนะครับ ก่อนลงไปในส่วนของ ป้อมเพชรนะครับสามแยกอันตรายนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ ก็จะมีเรือ ขาลงแล้วก็ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นก็จะ ต้องใช้เรือถึง2ลำลากนะครับทวนน้ำนะครับ น้ำไหลลงค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็ พาลูกพาหลานนะครับ หรือว่าไปเที่ยวนะครับ ก็ไปให้อาหารปลานะครับ นั่งดูเรือนะครับ เพลินๆ ได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำค่อนข้างจะแรงนะเปิดก็ทางวัดก็เปิดช่องให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนนะครับเข้าไปให้อาหารปลาได้นะครับ2ช่องนะครับก็ที่เหลือก็เป็น barrier นะครับขึ้น barrier กั้นไว้บางส่วนแล้วนะครับเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เตรียม safety นะครับในส่วนของวัดเรียบร้อยนะครับท่วมทุกปีนะครับตรงจุดนี้นะครับวัดกษัตรานะครับเห็นไหมครับ สีดำๆก็คือกั้นไปแล้วนะครับเปิดช่องไว้นิดนึงนะครับ กันอุโบสถนะครับ ขาขึ้นนะครับเรือก็จะสูงหน่อยนะครับก็จะเบาหน่อยนะครับ บรรยากาศนะครับทางเข้าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับต้นมะขามนะครับแต่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ในส่วนของวัดกษัตรานะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ ออกมาในส่วนของ จากท่าน้ำนะครับก็จะมาในส่วนของ ตัววัดนะครับเจดีย์นะครับ ศาลาวิหารนะครับโบสถ์นะครับจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่ไหว้ที่ทำสังฆทานนะครับก็มีถนนตัดผ่านนะครับ ท่าวัดนะครับเห็นไหมครับ ให้อาหารปลาตะเพียนทองนะครับก็จะเดินลงไปช่องนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ใครจะเข้ามาไหว้พระมาถ่ายรูปมาทำสังฆทานก็ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ เชิญนะครับก็ในส่วนของวัดกษัตราก็มีทุกอย่างนะครับใครจะมากราบไหว้พระมาทำสังฆทานนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของวัดกษัตราก็เป็นในส่วนของพระอารามนะครับก็มีในส่วนของ การเรียนนะครับพุทธศาสนานะครับพระเณรบวชเรียนนะครับ บวชเรียนที่นี่นะครับก็มีการสอนมีอะไรต่างตรงนี้ด้วยนะครับ ระดับน้ำนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มสูงแล้วนะครับนี่นะครับน้ำค่อนข้างที่จะไหลหลากไหลแรงนะครับณตอนนี้นะครับปลาตะเพียนนะครับก็ อีกหนึ่งนะครับสถานที่แนะนำเลยนะครับ ให้อาหารฟินๆนะครับ มองดูเรือไปนะครับให้อาหารปลาไปนะครับนี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะ หาดูยากนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับน้ำท่วม น้ำหลากก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะได้พบได้เจอได้เห็นนะครับ ฝากเลยนะครับ วังมัจฉานะครับหน้าวัดกษัตรานะครับนี่อันซีนนะครับ ประมาณนี้ครับ